โนออนโนออนโนออน
เนี่ยแล้วเมื่อกี้ไปขี้ใช่ปะในในห้องน้ำนะ เราก็ขี้ไม่รู้หรอกจริงๆอะถ้าเกิดสมมติว่าไอ้ช่องลมอะไอ้ตรงประตูมันอยู่ข้างล่างใช่ปะแต่อยู่ข้างบนเราก็เข้าไปนั่งแล้วก็จะเห็นว่ามันมันเป็นรูเบลอเลย
อะไรคุยอะไรกันทุกคน
นั่งที่ก็ แม้แม้ไม่ถึงว่าเขาเปล่าเวลาเข้าไปนั่ง
พี่ตรงหล่อเลยสวัสดีน้องกระต่ายครับ
แม่เจ้า
ตาย
คุณตักไปไหนอ่ะ คุณตัก ตัก
เดี๋ยวผมจัดการให้ ใช่
หรือว่าขนตาพี่มันยาวไปวะ
ไม่ยาวพี่ได้อยู่เดี๋ยวเราเขียนเขียนตั้งแต่ตา
แต่เวลาเมื่อกี้ก็ไป
เออแต่งหน้ายังไงให้มีแต่คนแซวได้ ตาไหลอะ
ไม่น่าจอ ฮะได้ลบง่ายเช็คก็ออกเลย เออมันได้เป็นสีเพนหน้าจริงๆอะ ทำไมแปลก ไม่แปลกเหรอ
มีแต่คนชมพี่ตรงหล่อเลย
ขอบคุณครับ
มึงเจอมึงเจอมึงเจออันนี้มันหนามึงเจอ อันนี้เดียว อันนี้แน่สุด เขาบอกว่าจะบอกใครนะเดี๋ยวพี่กำลังมา ไม่ชุดมาแล้วนะพี่เฮ้ย พี่ อะไรนะ ระเบิดจริงเหรอ เออ
ปรบมือให้ช่างค่ะ
ไม่ได้อยากเสื้อผ้าเขารอเพราะว่าวันนั้นที่เอาไปให้เขาบอกว่าเขารอเย็บก่อนค่อยเอาเข้า เขาไม่รู้ว่าพี่จะไม่ให้เย็บหรือเอาเข้าเดียว แม้แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ฉันกลับบ้านจะไม่บอกให้ก็ได้เอาเข้าเดียว สวยสวยจัดเลย เดี๋ยวตาแล้ว
เป็นไงทุกคนตีคนตาแล้วเป็นไง หวานไหม แต่งพี่ตรงทำไมหล่อที่พี่แนทเออน้องเจ้าพิมพ์
นี่นี่นี่ท้ายดิพี่
ปัดแก้มไปด้วยนะ
ได้เลย
ไปนะ พอดีจริง ไม่เห็น จริงๆเรื่องจริง
หน้าของเขาไม่เหมือนเดิมเลยใช่ไหมทุกคน
จริงเหรอพี่เหรอ นึกว่าน้องญี่ปุ่น
เก่งฝุดๆพี่เก่งไหมกระต่าย ลดน้ำตาลความความบนหน้าพี่ตรงแล้วจ้า
พี่รู้สึกว่ามันเบาหน้าน่ะ
เอาใช่ปะ
มันไม่หนักแบบ แต่งเองรู้สึกจะหนักกว่านี้
ไอไอ สีตัวใหญ่เขาใช้สิวนาแล้วพี่ใช้อะไรนะ
ฮะ
สีอะตัวใหญ่เขาใช้สิวนาพี่ใช้อะไรนะ
ซีวนา
พี่ใช้อะไร
ซีราเมนี เหี้ยเกือบตาลอยแล้วตัดเกือบแล้วกูกูเกือบไปแล้วเกือบแล้วโทษแล้ว
อุ้ย
ดูดูปัญหาของผม
ดีนะนั่นศิลามณี ศิลาศิลามณีก็ไม่แย่
ดูดู ดูดูดู ดูปัญหาของผมดู
ศิลามณีก็ไม่แย่
เออได้เลยได้ อดสายตาแล หมดแล้วจ้ะ
เมื่อไหร่มาเล่นลพบุรีครับ
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ครับ
<laughs>
ใช่เลย
นี่ครับ
ครับ ลองไหมลองใส่ไหม ขับไปดูดิ เดินโชว์ขับไม่ลองก่อนเพราะว่ามันเอาตัวตัวเติ้ลตัวพี่ไม่เท่ากัน ยังไม่ใส่หมายถึงว่าทำเสร็จยังไม่ใส่เลยแต่ว่าตอนลองอะลองแล้ว
กินช็อกโกแลตเลยนะ
ขับเลยเว้ย
เป็นไงทุกคน เดี๋ยวแถมทาปากให้หน่อย สรุปแล้วแต่งให้เขาดีสรุปเดี๋ยวเดี๋ยวพอแต่งหน้าตัวเองไม่ไม่เหลือไม่เหลือซาก
น่าจะได้แหละ ก่อนจะเขาตักจากแล้วน่าจะพอดีอะตอนที่เขาเอามาวัดเอาไปเนี่ยนะ โอเคช่วงนี้ขอลาครับน้อง จ้า พอใจกันเนาะได้ไหมพอดีไหม แสดงว่าลำตัวแกเท่าฉัน แสดงว่าลำตัวเท่ากัน
ช่วยทาปากบนหน่อย
เช็คเช็คหนึ่งสองสามทดสอบ
ฮะ
เป็นไงทุกคน เดี๋ยวเรามาดูหน้าพี่ตรงกันเดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายถ่ายกล้องหลังให้ดู
เช็คหนึ่งสองสามทดสอบหนึ่งสอง
แต่แต่เขาบอกว่าตรงเอาเข้าไม่ได้ตรงปลาย
ขอความเจริญผาสุขจงมีแด่พี่น้องที่เคารพรัก ทุกท่านนะครับ พี่น้องชาววัดหนองจัก พี่น้องชาวตำบลหนองยาว
เอาแผ่นหน้าไปทีไหม
อำเภอเมืองสระบุรีจังหวัดสระบุรีนะครับ
เอาแผ่นหน้า ส่งกำลังใจนะเตอร์
เสียงที่พี่น้องได้ยินได้ฟังอยู่ในขณะนี้ เป็นเสียงจากเวทีการแสดง
มีเหล่าดังจมูกด้วยใช่มันต้องมี
ของลิเกดีเวทีพร้อม ศรรักเพชรวิเชียรนะครับ โดยการนำของนางเอกน้องนุ่นเนตรชนกเพชรวิเชียร คือวันนี้นะครับก็ เป็นงานทำบุญฉลองอัฐิ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับคุณพ่อสมพร คุณแม่จำปี พงศรีดานะครับ สำหรับในงานนี้นะครับ ก็ขอได้รับความขอบพระคุณ จาก ญาติพี่น้องนะครับทุกๆท่านนะครับของทางคณะเจ้าภาพ โดยมีรายนามดังต่อไปนี้นะครับ
เดี๋ยวแต่งเดี๋ยวแต่งให้
ขอบพระคุณสำหรับ นายสำราญนางจำปา แก้วศรีหมอก
เดี๋ยวแต่งให้แต่ง
นางนิพา พงศรีดา นางพัฒนานันท์ ยอดประทุมวัน
อ่ะทุกคน
ร้อยตำรวจเอกเสถียร
เดี๋ยวนะครับต้องขอดูหน้าพี่ตรงก่อนนะ
นางสุมารีพงศรีดา ผู้ใหญ่สุชาติ นางวรัยลักษณ์พงศรีดา
เป็นไงทุกคนพอได้ไหม
นางสาวจันทิพย์พงศรีดา นายอนุวัฒน์
หวานไหม เป็นไง
นาง นันทพัฒน์ พงศรีดา
เลิศไหม พี่ต้องเงยหน้าขึ้นหน่อย
นายสงครามนางรุ่งนภาพงศรีดา นางสาว
เป็นไง
ทวันลักษณ์พงศรีดา
เป็นไง อ่าพี่ต้องดูหน้าตัวเองครับ
เป็นเจ้าภาพพร้อมด้วยลูกๆหลานๆทุกๆท่านนะครับ
โอ้ยชอบอ่ะ เอ้ยหวานอ่ะ ชอบชอบ
ผู้ที่ติดต่อประสานงานก็ขอได้รับความขอบพระคุณจาก
หวานเจี๊ยบเลย
นางสาว
นะครับ
จันทิพย์
ขอบคุณน้องแนทด้วยนะครับ
พงศรีดา นะครับ
ขอบคุณมากน้อง
หลานสาวทวันลักษณ์พงศรีดา และขอได้รับความขอบพระคุณจาก
แต่งเร็วด้วยเนี่ยเสร็จเลยอ่ะ
ร้อยตำรวจเอกเสถียร
ขอบคุณมากน้อง
นางสุมารีพงศรีดานะครับ
ไป ดู
ผู้ติดต่อประสานงาน
ได้ไหม ได้ไหม
นำลิเกดีเวที